ต่อมาก็จะเป็นในหัวข้อการเติมเงินนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่สำคัญเนาะสำหรับ คนที่ทำเว็บซื้อขายออนไลน์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อในการเติมเงินนะครับ ก็อันดับ เราจะมีตอนนี้ในเว็บของเราก็จะมีการเติมเงินอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นซองอั่งเปา ธนาคารแบบแนบสลิปนะครับ แล้วก็จะเป็นธนาคารแบบพร้อมเพย์นะครับ ส่วนสแกน Wallet นะครับ ก็เดี๋ยวรอ ในอนาคตเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างพัฒนานะครับ ก็ยังมีบั๊กอยู่นะครับ ก็อยู่กำลังแก้ไขกันอยู่นะครับ ถ้าสำเร็จไม่ใช่ ถ้าแบบสมบูรณ์ 100% ตอนไหนก็เดี๋ยวจะมาวางขายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูใน การเติมเงินช่องทางแรกกันเลยก็คือ การตั้งค่า True Money Wallet แบบซองอั่งเปานะครับ ก็ในแรกเลยก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับ เราก็จะใส่เป็นเบอร์โทรของเราไปนะครับ ตรงนี้ก็รอให้เราใส่เป็นเบอร์โทรของเราไปเลย ก็สมมติผมใส่เป็น อันนี้ก็จะเป็น เบอร์ใครไม่รู้นะผมใส่มั่วไปเราใส่เบอร์เสร็จนะครับ แล้วก็ต่อไปโบนัสการเติมเงินแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ เราจะให้ เติมเงินเป็นโบนัสหรือเปล่า ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ตั้งให้เป็น 0% ไปนะครับ หรือถ้าเราต้องการแบบเติมเงินแล้วได้รับโบนัส 5% อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่เลข 5 ไปเนาะ ตรงนี้ ในหัวข้อเติมเงินแบบ โบนัส ต่อไปก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ แบบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ค่าธรรมเนียมการเติมเงินของ Wallet ก็จะเป็น 2.9 นะครับ หรือถ้าใครไม่ต้องการ ไม่ได้แบบ มีลูกค้าเติมเยอะอะไร เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ได้มีถึงขั้นแบบหลายๆคนถึงต้องค่าธรรมเนียมไม่ไหวนะครับ ก็สามารถปรับเป็น0ได้นะ ตรงนี้ ก็หรือถ้าใครต้องการค่าธรรมเนียมเติมไปแล้วลูกค้าโดนหักเงื่อนบาบานะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ ถ้าใครไม่ต้องการก็สามารถใส่เป็น0ไปได้นะครับ อย่างนี้ ต่อไปค่าธรรมเนียมสูงสุด ค่าธรรมเนียมสูงสุดบาทนะครับ ก็ค่าธรรมเนียมในการ เติมเงินนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เป็น0ไปเนาะ ก็ไม่ต้องไปใส่เยอะมากมายหรอกมั้งครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าด้วย หรืออยู่ที่เจ้าของเว็บด้วยนะครับ ว่าเราอยากใส่ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ ก็ ใส่ไปได้เลยในหัวข้อนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมายเหตุนะครับ หมายเหตุนี้ถ้าไม่มีอะไรก็สามารถให้เว้นว่างไปได้เลย ต่อไปก็จะเป็นลิงก์รูปคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปให้ดูเนาะว่ามันอยู่ตรงไหน ก็จะเป็นซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ก็ลิงก์ซอง ส่วนรูปภาพนะครับ ลิงก์รูปภาพวิธีการคลิปเติมมันก็คือตรงนี้ นี่ ก็คือรูปนี้เลยเนี่ยครับก็จะพอเรากดเข้ามาในซองอั่งเปาปุ๊บก็จะเจอหน้านี้เลยเนาะ เนี่ยก็คือรูปนี้แหละ ส่วนประเภทวิธีการใช้งานที่เราใส่เข้าไปเนี่ยคือเป็นรูปหรือว่าวิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะ ใครเป็นรูปภาพก็เลือกเป็นรูปภาพนะครับ ส่วนใครเป็นวิดีโอก็เลือกเป็นวิดีโอไปนะครับ ในกรณีนี้ก็ผมเลือกเป็นรูปภาพเนาะ ต่อไปแต้มสมาชิก ต่อไปแต้มสมาชิกนะครับ แต้มสมาชิกคืออะไร ก็คือในการเติมเงินนะครับ เราจะสามารถให้ลูกค้าได้รับแต้มด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการก็ให้ใส่เป็น0นะครับ หรือใครต้องการแล้วก็ใส่เป็นตัวเลขที่เราต้องการไปนะครับ สมมติผมใส่เป็น10เนาะ แล้วก็จะมีประเภทแต้มสมาชิกนะครับ ว่าจะเป็น ต่อครั้งหรือต่อบาทนะครับ ถ้าสมมติเราเป็นต่อครั้ง ลูกค้าเติมเงินครั้งนี้นะครับ ก็จะได้รับ10แต้มไปด้วยกัน ครั้งหนึ่งนะครับ ต่อครั้งเนี่ย ก็คือ10แต้ม 10 แต้มนะครับ ก็จะเป็นเติมเงินครั้งหนึ่งก็ได้10แต้มนะครับ ต่อไปนับต่อบาท นับต่อบาทนี่ก็จะเป็นสมมติเราตั้งไว้10นะครับ เราเติมไป100อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็เอา10ไปคูณ100เนาะ ก็คือแต้มละบาทไอ้10แต้มต่อ1บาทนะ ใช่ครับ10แต้มต่อ1บาท คือจะเป็นต่อครั้งกับต่อบาทเนาะ ถ้าเราใส่ บาทหนึ่งนะเราใส่บาทหนึ่ง เราเติมเงินไป10บาท เราก็ได้10แต้ม อันนี้ก็ได้1แต้มต่อครั้ง1แต้ม1แต้มต่อ1ครั้ง อันนี้1แต้มต่อ1บาท เราเติม10บาท แล้วก็ได้1บาทนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่า True Wallet นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในระบบของธนาคารแบบแนบสลิปเนาะ ธนาคารในแบบแนบสลิปมันก็จะมีเติมเงินหลักๆของเราอยู่ด้วยกันเนาะ ก็จะมี ช่องแรกก็จะเป็นชื่อนะครับ ให้เราใส่ชื่อเจ้าของบัญชี ก็ใส่ชื่อบัญชีชื่อบัญชีเราไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนามสกุลเจ้าของบัญชีนะครับ ก็ ให้ใส่นามสกุลเราด้วย ห้ามมีช่องว่างนะครับ ในชื่อตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นเลขบัญชีนะครับ ก็คือเลขบัญชีของธนาคารเรา แล้วก็ใส่เลขบัญชีในช่องนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ต่อไปเป็นชื่อบัญชี ชื่อบัญชีก็เป็นชื่อธนาคารเรานะครับ ก็เราใช้ธนาคารอะไรแล้วก็สามารถเลือกได้เนาะก็จะมีกสิกรไทยพาณิชย์ออมสินกรุงศรีกรุงไทยกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีทุกธนาคารเลยเนาะที่อยู่ในประเทศไทย ก็เป็นธนาคารอะไรแล้วก็เลือกไปนะครับ ตรงนี้ ในต่อไปก็จะเป็น ยืนยันสลิปภายในกี่นาที ตรงนี้ก็คือถ้าสมมุติลูกค้าเราเติมเงินตอนนี้เป็น 5:46 เนาะ ภายใน10นาทีก็คือต้องไม่เกิน 5:56 นะครับคือถ้าเกินหลังจาก 5:56 ไปนี้ จะไม่สามารถนำเอาสลิป มายืนยันตรงนี้ได้เลยเนาะก็ไม่สามารถใช้งานได้ มันก็จะขึ้นว่า ไม่ทันเวลาก็จะขึ้นหมดเวลาไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโบนัสการเติมเงินนะครับ ก็เหมือนกันกับในส่วนของซองอั่งเปาเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าใครต้องการโบนัสก็สามารถใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมแบบเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าใครต้องการค่าธรรมเนียมในการ ธนาคารเติมเงินของลูกค้ามาเป็นค่าธรรมเนียมก็สามารถใส่ตรงนี้ไปได้นะครับต่อไปมาดูในหัวข้อ key ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือAPI key นะครับสำคัญมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นAPI key สำหรับ ธนาคารแนบสลิปเนาะ ก็ สำหรับใครที่ต้องการหา key นะครับ ก็ให้เราทำการกดที่ สีฟ้านี้ได้เลยนะครับ ก็กดที่ข้อความนี้เพื่อเอาAPI key นะครับ ก็ให้เราทำการกดเปิดมาได้เลย อ่ะมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เด้งมาหน้านี้นะ ก็เดี๋ยวผมออกจากระบบก่อนนะ อ่ะแล้วผมลองกดใหม่แล้วกัน พอเรากดมาเปิดมาปุ๊บนะมันก็จะมาหน้านี้นะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่าย Rexzy Studio
ให้เราทำการเข้าสู่ระบบก่อนเลย ให้เราทำการเข้าสู่ระบบในเว็บ Rexzy Shop ก่อนนะ
สวัสดีครับ
พอเรา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่าย
กด เข้าสู่ระบบเสร็จ ก็ให้เราทำการ มาคลิกลิงก์ใหม่ก็ได้ง่ายดี หรือใครที่ไม่ต้องการมาคลิกตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาที่ตรงนี้มาที่ตรงAPI ได้นะครับ แล้วก็มาที่ธนาคารแบบแนบสลิปเนาะ ตรงนี้ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้คลิกมาตั้งแต่ตรงนี้เนาะหรือถ้าใครจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะมันก็มาหน้าเดียวกันเห็นไหม อ่ะจะคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ คลิกตรงนี้ หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน API key คือตรงไหน API key ก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้คือในส่วนของ API key นี่นะครับ ก็ให้เราทำการกด ถ้าใครยังไม่เคยสร้างนะครับ มันก็จะเป็นช่องว่างแบบเปล่าๆอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็น ให้เราทำการกดสร้างคีย์นะครับ ก็มันจะถามว่ายืนยันการ reset API key ไหมก็กดยืนยันไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ให้ระบบมันทำการสร้างคีย์ API ของเราให้เรานะครับ ก็รอสักครู่ ก็ในส่วนของธนาคาร แนบสลิปนะครับ ก็จะมีค่าบริการ 0.3 บาทต่อสลิปจริงนะครับ ต่อสลิปการใช้งาน ที่สามารถ เติมเงินได้จริงเนาะก็จะเป็นตรงนี้เลย แล้วก็จะมีใช้ ก็คือเราต้องเติมเงินเข้ากระเป๋า ธนาคารเราด้วยนะ ตรงนี้ คือตอนนี้เรามี0 บาทใช่ไหมครับ ลูกค้าก็จะไม่สามารถเติมเงินเข้าเว็บได้นะครับ เราก็ต้องทำการเติมเงินนะครับ กดเติมเงินตรงนี้ กดเติมเงินตรงนี้นะครับ เข้ากระเป๋า ก็ชื่ออันก็จะเป็นชื่อบัญชีเรา ไม่ใช่ชื่อบัญชีเราสิ อันนี้ก็จะเป็นชื่อบัญชีของ ที่เราต้องโอนนะครับ เพื่อ ใช้เงิน ในการมายืนยันสลิปตรงนี้นะครับ ก็เป็นค่าบริการนะเนาะต่อสลิปที่ใช้ได้จริง ก็จะเป็น 0.3 นะครับ ก็ ให้กดเติมเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็โอนเข้าบัญชีนี้แล้วก็แนบ สลิปตรงนี้เลยเนาะก็เช็คเลขบัญชีกันดีๆด้วยนะครับ ตรงนี้ แนะนำให้เช็คเลขบัญชีกันเลยนะครับ ก็คือเลขบัญชีตรงนี้กับเลขบัญชีตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็หลายคนเติมผิดเนาะก็ ทางค่ายก็ไม่สามารถแบบย้ายเงินมาตรงนี้ หรือว่าย้ายเงินจากตรงนี้ไปตรงโน้นให้ได้จริงๆก็คือ แล้วก็เขียน คำเตือนหมายเหตุอะไรแบบชัดเจนแล้วนะครับ ก็ เช็คเลขบัญชีกันดีๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็น 3228 เนาะอันนี้ก็จะเป็น 3850 นะครับ ก็ธนาคารเดียวกันชื่อเจ้าของบัญชีเดียวกันนะครับ เพราะว่าก็ชื่อเจ้าของค่ายเนาะแต่ว่าเลขบัญชีไม่เหมือนกัน ก็เช็คเลขบัญชีกันด้วย ถ้าใครจะเติมเข้าเช่าเว็บก็ต้องมาเติมตรงนี้นะครับ ก็คือเติมเงินกระเป๋าหลักเนาะ ส่วนใครที่ต้องการเติมเงินเข้ากระเป๋าของ API ก็ต้องมาหน้านี้ แล้วก็มา คลิกที่แนบสลิปนะครับ แล้วก็กดเติมเงิน แล้วก็โอนเข้าบัญชีนี้ ต่อไปเราเอาก๊อปคีย์นะครับ หลังจากเราสร้างคีย์เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นคีย์มาอย่างนี้เนาะ ก็ให้เราทำการคลิกที่ปุ่มขวานี่เลย โอเค มันก็จะขึ้นคัดลอกเสร็จแล้วกดปิดไปนะครับ ให้เราทำการนำคีย์มาวางที่การตั้งค่าหลังบ้านเราเนาะ ก็เอามาวางตรงนี้ได้เลย ก็ไม่เซ็นเซอร์ไม่เป็นมันก็จะมีระบบเซ็นเซอร์นะแต่ผมว่าไม่เซ็นเซอร์หรอก ผมไม่ได้ใช้แล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็เอามาวางเสร็จนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการหา API key นะครับ ต่อไปก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ก็อันนี้พูดไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเหมือนกันนะ ก็จะเป็นตรง ส่วนของในการเติมเงินแนบธนาคาร ไม่ใช่นะ เอ้ย อันนี้แหละถูกแล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้เปิดไว้ใช่ไหม ใช่ ผมไม่ได้เปิดไว้ มันเลยไม่ขึ้น แป๊บนึงนะ โอเค ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ผมไม่ได้กดเปิดครับ โทษที มันก็เลยไม่ขึ้นเนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว สำหรับแนบสลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนบสลิปที่เราตั้งค่าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต้มที่ผมสอนไปเมื่อกี้ เหมือนซองอั่งเปาเลยนะครับ ก็จะเป็น 10 แต้มต่อครั้ง หรือว่าจะเป็น 10 แต้มต่อบาทนะครับ อันนี้ก็สามารถลูกค้าสามารถกดเลือกได้เลย หรือว่าพิมพ์ตาม แต้มที่เราต้องการอยากให้มันได้ตามจำนวนที่เราเลือกได้เลยนะครับ ก็ หลังจากเราตั้งค่า ครบเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกข้อความเว็บบันทึกข้อมูลไปได้เลย ลิ้นรวนและช่วงนี้ ต่อไปก็จะเป็นตั้งค่า ในส่วนของโค้ดนะกันนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของพร้อมเพย์อาจจะเป็นคลิปแยกคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่ามัน ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งให้ ส่วนในการตั้งค่าโค้ดนะครับ ในการตั้งค่าโค้ดนี่ก็จะเป็นโค้ดของรางวัลนะครับ หรือว่าเอาไปใช้ในการเติมเงินของเว็บเราได้ อ่ะก็จะอยู่ในหัวข้อตรงนี้นะครับนี่ ก็เดี๋ยวเรามาสร้างโค้ดกันดู อ่ะโค้ดนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น โค้ดที่เราต้องการสร้างนะ เราอยากสร้างเป็นอะไรสมมติสร้างเป็น Rexzy นะครับ Rexzy Studio อ่ะอย่างนี้ จำนวนรางวัลผมต้องการให้เป็น 1,000 จำนวนการใช้สูงสุดนี่ก็คือสามารถใช้ได้กี่ครั้งนะครับโค้ดตัวนี้ ก็ผมจะตั้งเป็น 1 ครั้งเนาะ ประเภทของรางวัล point exp point นี่ก็คือ point ตรงนี้นะครับ ก็คือแต่ ยอดเงินเรานั่นแหละ ยอดเงินในเว็บเรา ส่วน exp ก็คือexp ในเว็บนะครับ ก็จะเป็นเลเวลแหละ ระบบเลเวลเนาะ อันนี้วันหมดอายุเราต้องการให้หมดอายุวันไหนนะครับ ผมอยากให้หมดพรุ่งนี้แล้วกันอ่ะ พรุ่งนี้ตอน5 ทุ่มนะครับ ก็ เลือกเสร็จแล้วก็กดเพิ่มโค้ดไปได้เลย อ่ะเราลองไปลองใช้กัน ก็ให้เราทำการก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับ ไปให้ลูกค้าหรือว่าเอาไปแจกให้ลูกค้าสามารถใช้ได้นะครับ ก็หลังจากที่ได้ลูกค้าได้โค้ดมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการมากดที่เติมเงิน แล้วก็เลือกเป็น voucher ตรงนี้นะครับ โค้ดนะครับ แบบพิเศษเนาะ ก็สามารถวางโค้ดไปได้เลย อ่ะแล้วกดเติมโค้ด อ่ะ มันก็จะขึ้นสำเร็จนะครับ ก็จะเป็น exp เนาะที่ผมเลือกเมื่อกี้ exp ได้รับจำนวน 1,000 นะครับ แล้วก็ไปเช็คว่าได้จริงหรือเปล่า ก็มาที่หน้านี้กดโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ exp อ่ะเห็นไหม exp 1,000 ขึ้นมาเลเวล 4 แล้ว อ่ะเห็นไหมครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นของ exp นะ แล้วต่อไปผมตั้งเป็น Studio 1 นะครับ เป็น Studio 1จำนวนรางวัล 1,000จำนวนใช้งานสูงสุด 1 ครั้ง เลือกเป็น point นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น point วันหมดอายุก็เลือกวันหมดอายุเป็นพรุ่งนี้นะครับ หรือลูกค้าอยากให้หมดอายุตอนไหนก็ เลือกวันที่ต้องการได้เลย ผมก็ยกเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็กดเพิ่มโค้ดไป อ่ะก็ก๊อปมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ในหัวข้อเติมเงินเลือก voucher หรือโค้ดนั่นเอง แล้วก็กดวาง กดเติมโค้ดไปได้เลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นได้รับเงิน 1,000 บาทนะครับ ก็เรามาเช็คที่ยอดเงินนะครับ ยอดเงินก็ มันก็จะขึ้นเป็น 1,000 นะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูว่ายอดเงินผมเหลือเท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่ได้มันก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นยอดเงิน 1,000 บาทต่อไปก็จะเป็นในหัวข้อส่วนลดนะครับส่วนลด ส่วนลด สำหรับใช้กับสินค้าเนาะตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานส่วนลดด้วยแล้วกันแล้วก็วิธีสร้าง โค้ดนะครับ มาเริ่มที่ตรงนี้กันก่อนเลยส่วนลด ก็จะมีที่เราต้องใช้เอ๊ะตุ้ยที่เราต้องใส่โทษทีครับเมื่อกี้ <laughs> ที่เราต้องใส่จำนวนส่วนลดแล้วก็จำนวนการใช้ต่อคนนะครับ จำนวนการใช้สูงสุดแล้วก็ประเภทส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นจำนวนเงินนะครับแล้วก็จะมีวันหมดอายุนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับเป็นโค้ดส่วนลดที่เราต้องใส่เนาะเราจะใส่เป็นอะไรเราจะใส่เป็น Rexzy เหมือนเดิมนะครับ Rexzy นะครับ Studio แล้วกัน Studio โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดส่วนลดของเรา จำนวนส่วนลดนะครับตัวนี้ก็คือจำนวนส่วนลดที่เราต้องการ เราจะ ผมจะเลือกเป็นแต่นะผมขอดูสินค้าในเว็บก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้โอเคมีสินค้า ราคา 5,000 นะครับผมจะใส่ส่วนลดเป็น 50% แล้วกัน ส่วนลดเป็น 50 อ่ะ 50 แล้วก็จำนวนการใช้ต่อคน จำนวนการใช้ต่อคนก็คือคนหนึ่งสามารถใช้ได้กี่ครั้งนะครับ ก็สามารถใช้โค้ดนี้ได้กี่ครั้งนั่นเองผมก็จะเลือกเป็น1นะครับ1ครั้งต่อคน จำนวนการใช้สูงสุดอาจจะเป็นแค่10คนแรกนะครับอาจจะใช้ได้แค่10คนแรก หลังจากนี้ก็จะไม่สามารถใช้โค้ดนี้ได้แล้วประเภทการส่วนลด มันจะเป็น 50% หรือจะเป็นจำนวนเงิน50 บาทนะครับผมจะเลือกเป็น 50% เนาะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูอันนี้ก็จะเป็นวันหมดอายุนะครับก็วันหมดอายุก็ เราก็เลือกตามใจเราได้เลย เราอยากให้หมดอายุวันไหนนะครับอันนี้ผมก็ยกเป็นตัวอย่างให้ดูนะกันก็สามารถกดเพิ่มโค้ดไปได้เปิดเพิ่มส่วนลดไปได้เลย ก็เราให้ทำการ copy ส่วนลดมานะ วิธีการใช้นะครับก็ให้เรามาที่หน้าสินค้าที่เราต้องการซื้อได้เลย สมมติผมต้องการซื้อสินค้าทดสอบ3ตัวนี้นะครับ ราคาสินค้าอยู่ 5,000 บาทนะครับต่อชิ้นที่ผมตั้งไว้ วิธีใช้ก็ให้เราทำการใช้โค้ดตัวนี้นะครับ copy มาเลย ก็เอามาวางในส่วนลดตรงนี้นะครับก่อนส่วนลดของท่านนะครับก็ให้วางส่วนลดโค้ดนี้ลงไป แล้วก็ให้ทำงานกดตรวจสอบ ระบบจะขึ้นว่าสำเร็จได้รับส่วนลด 50% นะครับเห็นไหมสินค้าของเราก็จะได้รับส่วนลดไป 50% ก็จะเหลือแค่ 2,500 นะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลย อันนี้ อาจจะเป็นบั๊กเนาะเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ ถ้ากด ซื้อไปได้เลยโอเคพอเรากดซื้อเสร็จ เห็นไหมระบบก็จะขึ้นมาเด้งข้อมูลที่เราซื้อมานะครับก็จะเป็นสินค้าที่เราซื้อมาเมื่อกี้ก็ในราคา 2,500 นะครับ ก็จะจำนวนจะลดจริงๆก็คือ 2,500 นะครับส่วนด้านหลังนี้ก็คือราคาเต็มของสินค้าตัวนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในหัวข้อส่วนลดเนาะ